อ่า แล้วก็มาต่อในที่นี้นะครับผมก็เอาสูตรแต่งนกมาฝากนะครับผมเป็นสูตรที่ว่าอ่าคุณลุงท่านหนึ่งนะครับผมเขาใช้ สูตรแต่งนกสูตรนี้อยู่นะครับผมแล้วก็ให้ผมเอามา ฝาก เอฟ ซี ฝากฝากเพื่อนๆในช่องนะครับผมให้ได้ไปทดลองใช้กันดูนะครับผมว่า จะได้ผลมากน้อยเพียงใดนะครับผมอ่า นะครับผม สูตรนี้นะครับผมเพื่อนๆจะต้องมีนกมากสักหน่อยนะครับผมเพราะว่าเป็น สูตรระบบฝูงนะครับผมฝูงที่ว่านะครับผมคือเรามีอย่างน้อยสัก สามสี่ ตัวถึงห้าตัวนะครับผม อ่าแต่ว่าสมมุติห้าตัวนะห้าตัวนี้จะต้องเป็นนกที่ว่าหูขาวหมดเลยนะ แต่สูตรแต่งของเราเราจะเอาตัวผู้นะครับผมเราจะทำระบบคุมฝูงด้วย ด้วยให้อ่าเจ้าหูแดงใหญ่ตัวด้นตัวดุของเรานะ คุมลูกนกตัวผู้สี่ตัวนี้นะครับผม อ่าเมื่อเรามีกรงใหญ่ๆสักลูกนะครับผมเราคุมด้วยระบบนี้นะไอ้เจ้านกตัวผู้ของเราที่เราจะแต่งให้เก่งนะครับผมมันก็จะได้ใจมากนะ อ่าแล้วก็เวลาเราโยนหนอนให้กินนะ ตัวผู้มันจะอ่าไอตัวที่เป็นจ่าฝูงที่เราจะแต่งให้เก่ง ให้ลิกไอ้หลงในเวลาที่เราต้องการนะ อ่าเมื่อเราโยนหนอนลงไปมันจะเป็นตัวเล็กๆที่บินลงมากินนะครับผมตัวผู้ตัวอื่นจะกลัวกลัวกล้าๆนะครับผมอ่าและทีนี้นะ มันเป็นการฝึกระบบจิตใจไปด้วยอ่าภายในตัวนะครับผมทีนี้เพราะว่า นกตัวนี้มันได้จิกหนอนมันได้จิกหญ้ามันได้จิกดินแล้วก็มันเป็นตัวที่จะต้องกินก่อนเพื่อนนะครับผม คือเราสร้างนิสัยก้าวร้าวให้กับมันนะครับผมแล้วก็ อ่าน้ำอะไรเพื่อนๆก็ต้องใส่ให้ครบนะครับผมฝึกให้การ โดยการที่มันเป็น จ่าฝูงห้าตัวมันเป็นที่หนึ่ง กินกินมันก็ต้องกินก่อนอาบน้ำมันก็ต้องกินก่อนเฮ้ยอาบน้ำมันก็ต้องอาบก่อนนะครับผมทีนี้นะ นกมันก็จะดุนกมันก็จะมีความสามารถในการขู่เพื่อนเยอะ อ่าทีนี้เพื่อนๆจะต้อง อ่าจับมันมาข้างนอกนะครับผมก็คือเวลาถ่ายมาเข่งใช่ไหมถ่ายออกมาเต็ง การถ่ายออกมาเก่งนะครับผมที่เขาได้สอนมาก็คือ เพื่อนๆจะต้องทำกรงที่นกไปทาบแล้วสามารถกรงทาบได้เลยนะครับผม คือเราจะล่ออาหารไว้ในถ้วยใส่หนอนใส่อาหารใส่น้ำนะครับผม ตัวผู้มันจะบินมากินก่อนนะครับผม อ่า ขั้นตอนที่จะเอานกมาใส่กรงเพื่อนๆจะต้องปลดอาหารตัวอื่นหมดนะครับผมให้เหลือแต่น้ำ เพื่อล่ออาหารให้นกตัวผู้ตัวนั้นเข้ามานะครับผมจึงสามารถนำมาเก็บไว้ในห้องเงียบๆมืดๆนะครับผมสักวันสองวันนะครับผม แต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรก็ต้องอยู่ในระบบฝูงนั้นตลอดนะครับผมก็คืออยู่ใน กรงใหญ่นั่นเองนะครับผม อ่าแต่ย้ำนะสูตรนี้จะต้องเป็นคนที่มีความชำนาญถ่ายนกเข้าออกชับนะครับผมเพราะลุงเขาการันตีมาว่านกมันเก่งนกมันสุดยอดนะครับผม นกมันดีแต่คุณก็ต้องมีความสามารถในการถ่ายเทนกเข้าออกได้นะการเลี้ยงในระบบฝูงแบบนี้นะผมบอกเลยนะครับผม มันเป็นการเสริมสร้างจิตใจให้นกสภาพจิตใจดีนะครับผมหนึ่งได้คุมฝูงสองอาหารอะไรมันได้กินก่อนหมดนะครับผม อ่าคือชั้นถ้านับเป็นชั้นห้าชั้นมันอยู่ชั้นที่หัวเลยนะครับผมชั้นที่หนึ่ง อ่าทีนี้จะทำให้นกดุแต่สภาพกรงเพื่อนๆก็ต้องทำให้ดีนะครับผม ไม่ว่ามีดินมีหญ้ามีของครบๆเมื่อเราทำสภาพครบแบบนี้นะเหมือนเราล่อนกจนออกมาได้แล้วนะเราก็เก็บไปไว้ในที่มืดนะครับผม ที่มืดอันนี้ถ้าเราจะเช็คว่าสูตรนี้ได้ผลกับนกตัวนี้หรือไม่นะ ให้เราเอานกตัวนี้เมื่อเราเก็บไว้ที่มืดได้สักคืนสองคืน อ่ามันจะอั้นนะครับผมทีนี้มันจะอั้นดอก ให้เรานะครับผมอ่าพาไปทิศที่เรานะเราเหมือนเราเราซ้อมนะเราแขวนไว้สิบตัวเราก็ลองไปแขวนดูนะว่านกจะร้องจะริกจะสับไหมถ้าสับร้องริกอ่าเล่นดีแสดงว่านกเข้ากับสูตรนี้นะครับผมแต่ถ้านกไปติดเพลงเรียกเพื่อนๆก็เปลี่ยนสูตรอื่นทันทีนะ อ่าแต่มันคุมฝูงมันไม่ค่อยติดเพลงเรียกหรอกส่วนมากถ้านกติดนกกรงหัวจุกติดเพลงเรียกก็จะอยู่กับตัวเมียมาก แต่บางตัวมันก็ชอบอยู่กับตัวเมีย บางตัวมันก็ไม่ร้องเพลงเรียกมันก็มีนะครับผมแล้วแต่ความชอบ อ่าเหมือนบุคคลเราก็ยังชอบ ไม่เหมือนกันนะครับผม อ่า จริงไหมแต่ว่าผมก็เน้นย้ำนะครับผมการแต่งนกการทำนกก็ต้องควบคู่ไปกับการกินนะครับผม การกินนะนกกรงหัวจุกเป็นสัตว์ที่ว่าจะต้องกินแมลงกินผลไม้ แมลงที่ว่าก็คือเน้นกับตั๊กแตนกับ หนอนนก สองอย่างก็สุดยอดเลยนะครับผมแล้วแต่ว่าอ่า กรงบินไม่ต้องออกนะเพราะเราให้อยู่ในกรงใหญ่คุมฝูงเลี้ยวนะครับผมกรงบินนดไปเลย นกมันได้อิสระนะแต่หลายคนชอบถามทำยังไงนกสด นกสมบูรณ์กรงบินมันตอบโจทย์นะกรงบินมันทำให้นกสดไอ้นกสมบูรณ์ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงระบบฝูงแบบนี้ไม่มีความชำนาญในการถ่ายออกถ่ายเข้าล่อนกออกล่อนกเข้าก็ทำไม่ได้นะครับผมต้องมีเทคนิค อ่าหลายเทคนิคที่เคยสอนไปถ้าใครไม่รู้ก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับผมรวบรวมสูตรมีทุกสูตรนะ ตอนนี้คือถ้าภาคใต้นะครับผมมี เอฟ ซี ให้มาเกือบครบทุกจังหวัดแล้วนะครับผม อ่า คือ คนละหนึ่งสูตรสองสูตรนะเกือบครบทุกจังหวัดภาคใต้เลยนะครับผมตอนนี้ถ้าใครมีนอกเหนือจากนั้นก็สามารถแนะนำสูตรมาได้นะผมก็จะ เอาจากเพื่อนๆนะข้อมูลมาเล่าให้ฟังในออกหน้าช่องแบบนี้นะครับผม จะได้เผยแผ่ให้เพื่อนๆก็ได้ไปใช้กันบ้างนะ เออก็ได้ไปทดลองกันเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกตลอดใน เอฟ ซี ช่องผม มือใหม่ใหม่จริงๆนะครับผม สามพันสี่ มือใหม่ไปเสีย สามพันสามร้อย เลยนะครับผม อ่าแต่ถ้าใครพอมีความรู้แบ่งปันได้ก็สามารถ อ่าทักมาหาผมได้แล้วก็ บอกสูตรได้นะว่าทำแบบนี้แบบนี้ให้กินตัวนี้นกลิกดีร้องดี ก็รับวิชาหมดนะครับผม อ่ากลุ่มนี้สร้างมาเพื่อแบ่งปันความรู้คือเรา พูดคุยกันได้แต่ว่าเน้นเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกนะ นก นกกรงหัวจุกเน้นเน้นนกกรงหัวจุกเป็นหลักนะครับผมจงผมนี่ก็คือเอกนกกรงนะครับผม อ่าแล้วมาต่อนะครับผม นกกรงหัวจุกนะครับผมถ้าเราทดลองสูตรนี้แล้วมันได้ผลนะเราก็สามารถ ใช้แต่งแบบนี้เลยแต่เราต้องถ่ายออกมาก่อนแข่งวันสองวันนะครับผมเพื่อเอานกมาเก็บในที่มืดๆให้กินแล้วก็เก็บที่มืดให้กินแล้วก็เก็บที่มืด เหมือนเช้านะครับผมเราให้กินให้อิ่มเลยอาบน้ำเล่นน้ำอะไรอะไรให้เสร็จแล้วเรามืด อ่าแล้วพอเที่ยงเปิดออกให้กินอะไรให้เสร็จให้หมดทุกอย่างกิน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 ทุกอย่างเลยเสร็จ กลางมืด แล้วทีนี้พอตอนเย็นก่อนวันไปแข่งเราก็เก็บให้เร็วสักหน่อยนะอาบน้ำให้มันอาบน้ำไม่ได้เสร็จของมันนะ อ่าแล้วเราไปเก็บมืดแบบเงียบสภาพห้องนะต้องเงียบต้องไม่มีเสียง ไม่มีหนูไม่มีจิ้งจกไม่มีสัตว์ทุกอย่างนะครับผม แล้วที่เหลือก็ไปวัดที่ตัวนกนะครับผมว่าเราเอาไปอ่าราวซ้อมหน้าบ้านเรา จะลองไม่ลองอันนี้ก็ทดลองกันเอาเองนะครับผม อ่าและสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆแต่งนกอ่าแก้ปัญหานกก็คลิกไปดูที่หน้าช่องได้วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ